พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหามงกุฎพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชเมื่อครั้งดำรงพระอิสริยยศเป็นสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้ามกุฏสมุติวงศ์พระวชิรญาณมหาเถรทรงผนวดเป็นพระภิกษุเสด็จธุดงค์จาริกไปบูชาปูชนียสถานตามหัวเมืองต่างๆราวพุทธศักราช 2376 เมื่อเสด็จถึงเมืองเก่าสุโขทัยทรงพบศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหงเป็นจารึกหินทรายหลักสี่เหลี่ยมด้านเท่าทรงกระโจมหรือทรงยอ ข้อความจารึกมีปรากฏทั้งสี่ด้าน ทรงภาคเพียรศึกษาศิลาจารึกกระทั่ง3 ปีต่อมาทรงอ่านจารึกเป็นผลสำเร็จ โปรดให้ทำสำเนาคัดอักษรด้วยเครื่องพิมพ์หินพร้อมคำแปลเป็นภาษาอังกฤษบางคำพระราชทานแก่เซอร์จอห์นบาวริงราชทูตอังกฤษ เมื่อพุทธศักราช 2398 และพระราชทานแก่คณะราชทูตฝรั่งเศสในปีถัดมา ศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหง นับเป็นศิลาจารึกสมัยสุโขทัยหลักที่หนึ่ง เป็นเอกสารโบราณสำคัญที่สุดของชาติไทยและของโลกอีกชิ้นหนึ่ง เป็นหลักฐานที่ปรากฏการใช้ลายสือไทยเป็นครั้งแรกในพุทธศักราช 1835 ศิลาจารึกหลักนี้นอกจากจะแสดงแบบอักษรและอักขระวิธีที่เป็นเอกลักษณ์ของไทยแล้วยังได้รับการยกย่องว่าเป็นหลักฐานสำคัญทางด้านประวัติศาสตร์ เศรษฐศาสตร์นิติศาสตร์สังคมศาสตร์รัฐศาสตร์ เพราะเนื้อหาบ่งบอกถึงสภาพสังคมเศรษฐกิจหลักการปกครองตลอดจนความเชื่อที่เกิดขึ้นในช่วงสมัยนั้น ด้วยเหตุนี้องค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโก จึงได้ประกาศขึ้นทะเบียนเป็นมรดกความทรงจำแห่งโลกเมื่อวันที่ 16 ตุลาคม พุทธศักราช 2546 และขึ้นทะเบียนเป็นมรดกความทรงจำของประเทศไทยเมื่อวันที่ 21 ธันวาคม พุทธศักราช 2558